สวัสดีครับมาพบกับ Minecraft Survival EP ที่ 5 นะครับผม เดี๋ยว EP นี้เราจะไป ลงเหมืองกันนะ นี่นะหมู่บ้านก็เงียบเชียบเลย เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองฝั่งนู้นกัน เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้นนะว่ามีอะไรบ้าง เดินมาก็เหมือนจะมี ถ้ำใต้ภูเขาตรงนี้นะ ลองเข้าไปดู ผมก็เตรียมไฟเตรียม อุปกรณ์มาแล้วนะ เพื่อจะมาลงเหมืองเลย นี่ไง ออกมาต้อนรับกันอย่างดีเลย โอเคมาอีกตัวละ มาก็มาดี โอเค ไม่เป็นน้องเขียวก็พอนะ ระเบิดหน้าอีก เดี๋ยวเราจะขุดฐานตรงนี้หน่อย แปะไฟตรงนี้หน่อยนะ เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนี้ โอ้ มีสเกลิตันนะ หลบนิดนึง แล้วพื้นมันเป็นรูด้วยนะ โอ้โห ต้องอุดพื้นก่อน ไม่งั้นมันยิงเราตก GG แน่ โอ้ย ต้องบังเกอร์นิดนึง เดี๋ยวต้องต่อพื้นก่อนนะ เดี๋ยววิ่งไป ยิงตกไปเรียบร้อย GG แน่นอน ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรรออยู่ ต้องต่อนิดนึง ตอนนี้มันก็หายไปไหนเราไม่รู้นะ เมื่อกี้ก็หลบกันอยู่ดีแล้วก็หายไปเลย เดี๋ยวผมจะรีบต่อพื้นเลยนะ เผื่อมันมาจะได้วิ่งใส่เลย เสียงลูกธนูตกนิดนึง นั่นไงมาละ เอ้ย เอาต่อผิดบังนิดนึง มันวิ่งกลับไปนะ โอเค เราน่าจะพอบวกได้แล้ว เติมพลังหน่อย อ่ะ หายไปเยอะ โอเค ไม่เป็นไร รีบต่อพื้นเลย เดี๋ยวมันน่าจะกลับมาอีก นั่นไงตัวมัน เห็นละ ปึ๊บ เราเตรียมบวกเลย มา แปะไฟรอแล้ว ยิง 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 รออยู่นานแล้ววิ่งไปวิ่งมาอยู่ได้ โอเค เดี๋ยวต่อไปตรงนี้หน่อยนะ มีตัวอะไรไหมเนี่ย นั่นไงวิ่งมาแล้ว เกือบโดดมั่วซั่วแล้ว ระเบิดไหม โอเค หลบนิดนึง มาดิ ระเบิด เฮ้ย นี่มันก็เดินไปไหนแล้วไม่รู้นะ ผมต่อแป๊บนึง นั่นไง มันเดินมาละ เดี๋ยวผมโดดลงไปหามันดีกว่า มันน่าจะเดินอยู่แถวนี้แหละ นี่ไง มีค้างคาวด้วย แปะไฟนิดนึงดีกว่า ลงไปหาเลย ไหน นั่นไง มาแล้ว มาแล้ว วิ่งไปวิ่งมาอยู่ได้ตายสักที โอเค ตอนนี้เราก็วิ่งไปวิ่งมาเกือบจะรอบถ้ำแล้วนะ เจอแมงมุมด้วย มาดิ มาดิ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปดูตรงนี้หน่อย เห็นตรงนี้มันแปลกๆนะเนี่ย เดี๋ยวเดินมาดูตรงนี้นิดนึง มีอะไรไหม โอเค ไม่มีอะไร นี่นะเจอเหล็กก้อนหนึ่ง โอ้โห เดินทั่วเจอก้อนเดียว จะร้อง นี่นะตรงนี้มันก็แปลกๆ ขุดดูนิดนึงดีกว่า นั่นไง ผมว่าแล้วหินมันแปลกๆ โอ้โห spawn monster เดี๋ยวอุดไว้ก่อน ถึงว่าอะไรหินมันแปลกๆ เดี๋ยวทำสัญลักษณ์ไว้นิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวเราสำรวจถ้ำก่อน เดี๋ยวจะมาดู spawn monster ต่อกัน โอเค ตอนนี้เราก็วิ่งมาสักพักแล้วนะ มันก็เจอแต่ถ่านนะ ข้างนอกก็มืดแล้วด้วย โอเค ฟาร์มถ่านตรงนี้เลย ผมเป็นคนเอาถ่านนะ เจอแต่ถ่าน ไม่ค่อยเจอเหล็กเลย นิดนึงก็เอานะ โอเค ตรงนี้หน่อย เอาไฟเพิ่มนิดนึง เหล็กก็เจอก้อนเดียวเองนะ โอเค ไม่ค่อยจะมีอะไรเลยนะ แวะดูตรงนี้ก็ไม่มี โอเค ลงไปเก็บถ่านหน่อย ไม่มีอะไรเลย โอเค ทางนี้เราก็ยังไม่ได้ไปเลยนะ เดี๋ยวลองไปดูก่อน มีทางข้างล่างด้วย โอเค เดี๋ยวเริ่มจากทางข้างล่างก่อนเลย มีอะไรไหม โอเค เจอแต่ถ่านอีกแล้ว ผมเป็นคนเอาถ่านนะ ช่วงนี้ขาดแคลน เอ๊ะ อะไรเขียวๆ เมื่อกี้เหมือนแวบๆ เหมือนเห็นอะไรเขียวๆ เดี๋ยวเอาถ่านก่อน โอเค เราขุดถ่านเสร็จแล้ว ลองมาดูสิ อะไรเขียวๆเมื่อกี้ นั่นไง ตัวนี้ใช่ไหมเขียวๆเมื่อกี้ ดีนะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวต่อทางนิดนึง ที่ข้างล่างมีอะไรไหม เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อน ที่มีแต่ถ่านอีกแล้วนะ แต่ก็ดีฟาร์มถ่านเยอะๆ มาอีกแล้วตัวเขียวๆ ระเบิดใส่หน้าอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะ โอ้โหเราฟาร์มถ่านอยู่ดีซอมบี้ก็ตกลงมานะ สองตัวเลย มาจากไหนวะเนี่ย โอ้ย หลีเลือดแป๊บ มาจากไหนไม่รู้ สลับที่ขุดนิดนึงจะพัง โอเคตอนนี้เราก็ขุดถ่านเสร็จแล้วนะ อุดไว้นิดนึง แปะใหม่โอเคตรงนี้หน่อย โอ้ตรงนี้ก็ เป็นทางตันนะ เดี๋ยวมาขุดถ่านดีกว่า แปะทอดนิดนึง จะได้สว่างสว่าง ทางนี้ก็ตันนะ ขึ้นมาดูก่อนไปทางไหนต่อ นี่นะเราก็เจอทางแล้วนะที่มันมีแยกข้างล่างข้างบนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ไป โอเคปักทอดให้สว่างนิดนึง ข้างในมีอะไรไหม เหมือนจะเจอแมงมุมนะ โอเคมีน้ำด้วย แมงมุมกำลังเล่นน้ำอยู่ สนุกใหญ่เลย โอเคผมขุดถ่านก่อน โอเคตอนนี้ผมก็ขุดถ่านเสร็จแล้วนะ ขุดตรงนี้ออกหน่อยเดี๋ยวไปดู ตรงนู้นหน่อยหนึ่ง ต่อเป็นทางสักนิดหนึ่ง โอเคปักทอดหน่อย จะได้สว่าง มืดไปหน่อย ตรงนี้ก็เป็นชั้นดินแล้วนะ เอา เจอถ่านอีกแล้ว โอเคขุดถ่านหน่อย เจอถ่านเยอะเลย ไม่ค่อยเจอแร่อะไรเท่าไหร่เลยนะ เจอแต่ถ่าน ตรงนี้เป็นรูนิดนึง เดี๋ยวข้ามมาดูฝั่งนี้หน่อย มีอะไรไหม โอเคไม่มีทะลุออกไปนู่น ตรงนี้ก็ตัน โอ้โห แต่ข้างล่างไม่ตัน นี่เดี๋ยวผมลงไป โดนลุมเซิงแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราหาทางลงดีๆก่อน โอ้โห creeper ระเบิด นี่ขนาดยังไม่ลงไปนะเนี่ย มาอีกแล้ว ระเบิด มาเป็นช่วงๆเลย ต้อนรับกันดีซะเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวต่อทางตรงนี้หน่อย เดินขึ้นมาบนนี้ดีกว่า เฮ้ย แมงมุม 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 ไอตัวนี้มันปีนได้นะ เฮ้ย วางบล็อกลวน เดี๋ยวแมงมุมมันปีนขึ้นมาตบเราตกนี่ อันนี้ก็แย่เหมือนกันนะ ขีปากนิดนึง แปะดินหน่อย โอเค น้ำก็กว้างขึ้นมาหน่อยนะ พัดพวกนั้นลงไปหมดแล้ว เดี๋ยวพอมาได้อยู่ นั่นไง มีทั้งซอมบี้ ที่อยู่ในมหาสมุทรเลยนะ ที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ โอ้ น้องเขียว อ้าปากรอเลย น้องไม่มีแขนนะ ว่ายทวนน้ำไม่ได้ นี่ไงเจอซอมบี้เต็มเลย ที่เรายืนตีบนนี้นะ ลงไปน่าจะ GG นะ ตี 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 ตีตรงนี้หน่อย ตัวนู้นตีไม่ถึงนะ ตีตัวนี้ก็ได้ ตีตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวต่อไปฆ่าตัวนู้นหน่อย มานี่สิ มานี่สิ เอา ตกไปในน้ำแล้วนะ ลงไปข้างล่างดีกว่า เอา วางเพื่อ มากันเยอะเลย มากันเยอะเลยทีเนี้ย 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 จะกระตัวอะไรเป็นตัวอะไร มากันเยอะเลย เคลียร์ขึ้นมานิดนึง เฮ้ย ซอมบี้ตัวเล็ก เอ้า มาไงเนี่ย ระเบิดมาไงเนี่ย เอ้า ระเบิด ใครตี โอ้โห ตัวเล็กมาอีก อุด อุดเลย อุดเลย อุดหมด อุดหมด โอ้โห มาจากไหนเนี่ย เข้ามาได้ไง เรียบร้อยนะ โอ้โห นอนก่อนเลย เดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นนะ นี่ดีนะขนาดผมค่อยๆลงแล้วเนี่ย ถ้าผมลงซีซัวเมื่อกี้ไปนี่ หนักกว่านี้อีกนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นดีกว่า เอาของ เอาอาหารไปนิดนึง เอาบล็อกไปด้วย เพื่อจะได้ต่อ โอเค ทำ pickaxe นิดนึงนะ เพื่อได้ขุดอะไร โอเค เราพร้อมแก้แค้นละไป เอา ถ้ำอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ กลับวิ่งเตลิดนะเมื่อกี้ รีบไปนิดนึง โอเค ทางลงตรงนั้นไปทางไหน หลงทางซะด้วย น่าจะลงไปตรงนี้ใช่ไหม โอเค นี่ไง ทางที่เราต่อ มาเจอน้ำแล้ว ต้องอยู่แถวๆข้างล่างนี่แหละ โอเค ใช่ละ เราเจอละ เอาของคืนมา โอ้โห ของเยอะซะด้วย ไม่ใช่อะไรเยอะนะ ถ่าน โอเค ของครบไหมเดี๋ยว ดูนิดนึงนะ จะได้จัดระเบียบของด้วย โอเคสลับขวานมานิดนึง แล้วก็สลับดินมานี่หน่อย โอเค ขยับนิดนึง ผมว่าเริ่มขยับเยอะละ โอเคทอดมาพอละ มาเจอซอมบี้พอดีเลย มาเจอซอมบี้พอดีเลย แปะไฟตรงนี้หน่อย โอเค มืด เอ๊ะ อ้าว ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้ อือหือ เต็มหน้าอีกแล้ว กินหน่อย หิวเลย โอ้ย สเกลิตัน ใส่ชุดเกราะทองทั้งตัวด้วย เอา ไปไหนฮะ เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไอ้นี่ตัวใหม่ โอ้ย ไอ้นี่ตัวใหม่ ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้มันชุดเกราะทองนะ นี่น่าจะเป็น2ตัวแล้ว เรามีธนูนี่นา โอเค ลงไปเอาของหน่อย เอา ยิงว่าว เฮ้ย โอ้โห วิ่งมาจากไหนเนี่ย เกือบแตก กำลังจะลงไปเอาของเลย จู่ๆวิ่งมาแต่ไหนไม่รู้ เช็คนิดนึงนี่ นี่ไง ซอมบี้ก็อยู่ตรงนี้ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะ โอเค เจอเหล็กด้วย โอเค เราขุดเหล็กมาก็เหมือนจะโผล่มาเจออีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้น่าจะลงลึกกว่าเดิมด้วย ไหนลองลงไปดูก่อน แวะดูซิมีอะไรไหม ต่อทางหน่อย โอเค ตรงนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ทางตัน โอเคกลับดีกว่า มันไม่มีอะไรละ ข้างล่างมีอะไรไหม เอ้า มาจากไหนเนี่ย โอ้โห เกือบตาย ไม่ผมเนี่ย หัวใจเกือบวายตาย จู่ๆมาอยู่ข้างหน้า เอ้า ไล่แปะไฟแล้วนี่หว่า โอ้โห น่าจะลงมาจากข้างบนตรงนี้หรือเปล่า โอเค แปะข้างบนให้สว่างด้วย ลงมากระโดดใส่หน้าอีก นี่ไง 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 ระเบิดมา อือหือ มีซอมบี้มาด้วย ซอมบี้ก็มา ลงมาไม่เจอเร่นะ เจอแต่ซอมบี้ เนี่ย พูดถึงเจอเหล็ก2ก้อนด้วย เอ๊ะ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะ ทะลุทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้ นี่ไง เรามาเจอฐานแล้ว เดี๋ยวขุดฐานสักหน่อย โอเค มาให้หมดเลย โอเค เราขุดถ่านหมดแล้วนะ เดี๋ยวกลับไปเอาเหล็กดีกว่า โอเค ผมเอาเหล็กเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมก็จะหาทางกลับบ้านแล้วนะ แล้วกลับบ้านทางไหนวะ ใช่ทางนี้ไหม ใช่หรือเปล่า ไม่รู้ดิ น่าจะใช่มั้งเนี่ย โอเค ทางที่เราต่อข้ามมาตรงนี้ ใช่ทางนี้ไหม ต้องไปดู นี่ไง ทางที่เราอุดไว้นะ ที่เราตอนขึ้นไปข้างบน โอเค ออกทางนี้เลย อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไง เราเจอ spawn monster แล้ว จุด spawn นะ โอเค เดี๋ยวผมต่อทางกลับตรงนี้หน่อยดีกว่า โอเค ต่อนิดนึง ไป เราจะกลับบ้านกันละ โอเค เจอทางออก เอ้า ไม่ใช่ทางออกบ้านเรานี่หว่า โอ้โห มี creeper monster เยอะแยะ กลับเข้าไปดีกว่า กลับ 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 ไม่ใช่ทางนี้ ทางไหนวะ ใช่ทางนี้ไหม ต้องใช่แหละ ไปดู โอเค หลังคาสีส้มๆนั่น หมู่บ้าน ใช่แล้ว กลับบ้านดีกว่า กระโดดกลับบ้านเลย โอเค เราถึงบ้านละ ตอนนี้ก็มืดเลยนะ ได้เหล็กมา 19 ก้อน โอเค ถ่านอีก 2 ชุด กับอีก 41 อัน โอเค ที่เหลือของเก็บไว้ให้หมด โอเค จัดของนิดนึง เดี๋ยว EP หน้า เดี๋ยวผมจะพาไปดู spawn monster กันนะ หรือไม่แน่ก็อาจจะทำเป็นฟาร์ม monster ตรงนั้นด้วยก็ได้ นี่นะเหล็กของเรา แล้วก็จะแบ่งถ่านในนี้ไปย่างนิดนึง ถ่านเราก็ขาดแคลนด้วยนะ พอดีแหละ ถ้าเจอถ่านเยอะก็เผื่อได้ทำไฟท็อตด้วย นี่นะเหล็กเราก็ 19 ก้อนก็เอาเก็บไว้เลย โอเคครับ สำหรับใน EP ที่ 5 ของเราก็จะเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะไปดูจุด spawn monster กันนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย